สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yihwa Story
อยู่มา Story
วันนี้นะคะเราก็มีโปรแกรมนะคะ จะพาน้องยิหวาเนี่ยไปฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็จะไปซื้อของ
ครับผม
ตกแต่งบ้านกันนิดหน่อยโอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปปลุกน้องยิหวากันนะคะ เพราะว่าเช้ามากก็ปกติเป็นเด็กตื่นสายนะคะ
วันนี้นัดเช้า
ใช่ค่ะปกติก็จะไปหาคุณหมอก็จะ
คุณหมอนัดเช้า
ไปหาประมาณสัก8:30 9:00อะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่วันนี้จริงๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยเขาจะอัปเดตเรื่องการทานอาหาร
ใช่ ทานอาหารใช่ก็เดี๋ยว
นะครับ
เข้าสู่ตอนนี้5 เดือนครึ่งแล้ว ถ้า6 เดือนครึ่งก็จะให้เริ่มทานอาหารนะคะที่นอกเหนือจากนมนะคะ
อืม ใช่
ก็ทานได้วันละมื้อ เดี๋ยววันนี้ป้าหมอก็คือจะให้เดี๋ยวจะพาคุณยายไปด้วยนะคะ
ครับ
เพราะคุณยายต้องเป็นคนทำอาหาร นะคะ ก็เป็นอาหารแบบบดแบบละเอียดละเอียดเหมือนของเด็กทารกอะค่ะ
อืม
เนาะโอเค เดี๋ยวตอนนี้ไปปลุกเจ้าตัวเล็กกันเลยค่ะ ตามมาเลย
ตามมาเลยครับ
ตื่นหรือยังเอ่ยตื่นหรือยังเอ่ยตื่นหรือยังเอ่ย ยังไม่ตื่นนะคะ ตามคาดเดี๋ยวเรามาดูกัน ยิหวา ยิหวา เราจะตื่นไปหาคุณหมอกันแล้วนะคะ ตื่นหรือยังเอ่ย โอเคถ้าไงเดี๋ยว ขอตัวนะคะ พาน้องไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเดี๋ยวรีบไปโรงพยาบาลกันค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน โอเค เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ
อืม อันนี้ยี่หว่ามาหาป้าหมอเหรอคะ
ค่ะวันนี้แบบมาหาป้าหมอค่ะ
นะ มาป้าหมอเหรอ5 เดือนใช่ไหม
เดือนครึ่งค่ะ
อืม น่ารักจังเลย
วันนี้พร้อมไหมคะ พี่หวานพร้อมไหมคะ
เอาไหมคะ
พร้อมมากสุดๆเลยค่ะ
อื มเก่งจังเลยเก่งจังเลย
สู้ไหมคะ เขาเรียกแล
ยี่หว่าเฮ้ย้
ว
เออ
เรียกไม่ชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้หนักเท่าไหร่ ไอ้ดึงผมแม่ พี่หวาปล่อยผมแม่ ว้าเอ้ยอะไรเนี่ย
อืม
ไหนหนักเท่าไหร่โอ้
ตาโตเลยตาโตเลย
หนัก7 กิโลเลยเหรอ
อืม
เนาะ
กินเยอะอะ
เดี๋ยว ว้าว เก่งจังเลยเก่งจังเลย สูงเท่าไหร่นะคะ
65
อ้าวเท่าเดิมเลย
เอ้ย
ของเดิมเท่าไหร่
ของเดิมก็65นะคะ
เดือนที่แล้วเหรอ
ใช่
ได้หัวชิดยัง
ชิดแล้วค่ะ
อ่ะ66
อันนี้ก็จะเป็น option นะคะเป็นแฟชั่นหมวก ใส่กัน สิ่งสกปรกต่างๆเชื้อโรคนะคะเวลามาโรงพยาบาลเราก็สามารถใช้หมวกนี้เป็นตัวช่วยได้ค่ะ กรณีที่แบบน้องไม่ได้นั่งอยู่ในรถเข็นที่มีอะไรคลุมเนาะก็ สามารถ ใช้หมวกตัวนี้ได้นะคะ
อืมอืมอืม
อร่อยเลยค่ะ แต่ว่าเราทำความสะอาดแล้วตัวนี้ พี่หวาชอบไหมคะ อ๋อ อ๋อ ฉีดยาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไป
อยากเก่งมากเลย
ชำระเงินพี่หวางเก่งมากเลยร้องลั่น
ร้องไห้ร้องไม่หยุดเลย
ร้องลั่นแผนกเลยค่ะ วันนี้ก็ตื่นเช้านะคะง่วงนอนด้วยนะคะ
ทุกอย่างก็เป็นคุณป้าหมอบอกเป็นเกณฑ์ปกตินะก็ทั้งน้ำหนักทั้งส่วนสูง
<laughs> ใช่ค่ะ น้ำหนักส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ หลังจากที่เราไปโรงพยาบาลมาแล้วก็มาแวะซื้อของเข้าบ้านกันนิดหน่อยนะคะ
ที่ แถวบางนาครับไม่บอกที่ หลับปุ๋ยเลยครับผม โอ้โห
สบายเลยค่ะ
อัดนมไปขวดหนึ่ง หลับปุ๋ยเลยจ้า เดินมาเลย โอ้โหโอ้โหรถไฟรถไฟ น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักจังเลย
1วันกับ ครอบครัวของเรานะคะเจ้าน้อง Yihwa ค่ะ วันนี้เราก็พาน้อง Yihwa นะคะ ไปหาคุณหมอฉีดวัคซีน
ใช
เนาะแล้วเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นนะคะ
่
ซื้อของแต่งบ้านกันนะคะ
หน่อยกินข้าว
ใช่แล้วก็ทานข้าวนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ วันว่างๆแบบนี้ มีกิจกรรมอะไรดีๆคอมเมนต์มาแชร์กับพวกเราได้เนาะที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่าง
ใช่ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์กับครอบครัวนะครับ
ใช่ค่ะ ยังไงคลิปนี้เราก็คงลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย